หายแล้ว
ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกับช่างแมวแล้วครับวันนี้จะนำเสนอทางการตรวจเช็คซ่อมนะครับ มีปัญหาเวลาฝนตกแล้ว กันดูดตัดนะครับ เซนนะครับตัวเมนห้องครัวก็จะตัดนะครับจะทิป
มาส่องดู
หยุดภาพช่างโน
อ่ะตรงนั้นไม่ติด
เราก็
อ่ะ
ต่อยังท่าน
เอาละเอาละ
ครับตอนนี้เราก็มาเช็คว่าปรากฏว่าปลั๊กตัวนี้ปวกเยอะนะครับแกะมาแล้วนะครับ แล้วก็จะวัดให้ดูว่ามันตัวนี้ต้องเปิดเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ control ปลั๊กตัวนี้แล้วก็เลี้ยง main พัดลมดูดอากาศด้านหลังนะครับ ตรงโน้น นะฮะเดี๋ยวช่างจะวัดให้เห็นนะครับเนี่ยตัวนี้วัดลายนะครับลายขึ้นนะครับ จะมีปัญหานะครับมันจะรั่วตามเนี่ย รั่วตามปูนนะครับ กี่วัดยังขึ้นอยู่เลยช่างโน ต้องดึงเลยนะ จะมีไฟรั่วนะเนี่ย เห็นไหมช่างโน ปิดแฟลชดีกว่ามั้งฮะไม่เห็น
ปิดแล้ว
ปิดแล้วเหรอ
พี่ก็ส่องอยู่
ก็นั่นแล้ว
อ๋อครับเนี่ยจะมีไฟรั่วออกมานะครับ
อ๋อหน่อยหน่อยหน่อย
เห็นไหม หน่อยๆนะครับ
โอเค
โอเคก็ตอนนี้คงต้องแก้ ใส่บล็อกลอยนะครับ
ครับ
บล็อกลอยปลั๊ก ก็ประมาณนี้ตอนนี้ไปเลี้ยงน้ำอุ่นได้เหรอครับ
ไม่น้ำอุ่นก็มีแยกพี่
อ๋อ
บล็อกลอยเอาไว้สูงเลยพี่ เพราะตรงนี้เดี๋ยวผัดกับข้าวแล้วน้ำมันมันจะเข้าไปในรู
อ๋อ ครับครับได้หมดนะครับ โอเคนี่ก็คงต้องย้ายอ๋อไม่เกะกะอาจจะมีหม้อนิดหน่อย
อันไหนเกะกะก็ยกออกมาเลยพี่ เดี๋ยวโต๊ะยกมาได้เลยครับ พี่มาเลยครับ
โอเค
แล้ว
ก็เกินก่อนเอามา
อ้าว
ก็จะเปลี่ยนโดยการใช้บล็อกลอยนะครับอาจจะเลื่อนขึ้นด้านบนหรือด้านล่างอะไรก็แล้วแต่นะครับประมาณนี้ ใส่ปลั๊กใหม่ลอยขึ้นมานะครับไม่ให้โดนน้ำ แล้วก็ไม่ให้ปวกเข้านะครับ
มีปวก
ตัวปวกมันเปียกน้ำนะครับบางที ก็ทำให้กันดูด
เนี่ย ปวกครับ
เขาตัดได้ กับจุดไหนที่โดนน้ำนะครับกันดูดก็จะทำงานนะครับ โอเคใช่ไหมขอจบแนวทางการตรวจเช็คซ่อม แก้ปัญหาไฟรั่วอาการ ฝนตกแล้ว ตัดบ่อยนะครับหรือว่าบางทีบางบ้านก็เจอปวกที่ตัวเปียกครับ มันไม่ตกมันก็ตัดเหมือนกัน ก็เจอก็หวังว่าจะเป็นแนวทางในการตรวจเช็คซ่อมของช่างและประชาชนทั่วไปนะครับสวัสดีครับ